เรียกได้ว่าเป็นภาพสุดสะพรึงแล้วก็ทำมาหลายคนอึ้งกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องราวของนักท่องเที่ยวสาวชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับที่เธอนั้นได้ไปเจอกับภาพสุดสยองต่อหน้าต่อตานะครับซึ่งเป็นภาพของเบื้องหลังร้านอาหารที่ตลาดน้ำแห่งหนึ่งนะครับที่กำลังนั่งล้างอุปกรณ์ครัวต่อหน้าต่อตาของเธอนะครับงานนี้บอกเลยว่าทำเอาเธอนั้นถึงกับไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าเป็นภาพฉาวที่ทำเอาสะเทือนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดทางด้านเพจดังอย่างเพจอีซอขยี้แหลกนะครับได้ออกมาแชร์คลิปสุดอึ้งนี้นะครับที่เกิดขึ้นบริเวณริมน้ำของตลาดน้ำแห่งหนึ่งพร้อมกับได้ระบุข้อความนะครับว่าต่างชาติไปเที่ยวตลาดน้ำอัดคลิปมาถามคนไทยใช้น้ำล้างจานแบบนี้เหรอต้องตอบว่าอะไรซึ่งจากในคลิปก็จะเห็นได้นะครับว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนำอุปกรณ์ทำอาหารนะครับอย่างกระทะแล้วก็ตะหลิวมาล้างทำความสะอาดบริเวณริมน้ำนะครับโดยได้ทำการจุ่มล้างลงในน้ำคลองตรงๆนะครับซึ่งก็ทำเอาทางด้านของสาวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับที่เป็นคนถ่ายคลิปถึงกับตกใจอย่างมากพร้อมกับบอกอีกด้วยนะครับว่าอาหารอร่อยนะฉันไม่มีปัญหาแต่ก็รู้สึกว่าพวกเขามาล้างจานในจุดเดียวกับที่มีเรือแล่นในน้ำนี้พร้อมยังได้ซูมภาพไปบริเวณที่มีขยะที่ลอยอยู่ในน้ำอีกด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็นภาพที่เห็นแล้วทำเอาสะพรึงไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์และก็วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นนะครับอาทิเช่นอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมถ้าภาพนี้ออกมาขนาดนี้คงไม่กล้ากินอะไรแล้วครับขนาดเราเป็นคนไทยเราก็ยังไม่โอเคและแถมบางคนก็ยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่าอร่อยทุกคำสวดอภิธรรมทุกคืนซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับหลายคนก็ได้บอกอีกนะครับว่าการทำแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับแม้ว่าบางทีหลายคนจะมองว่าอาจจะเป็นแค่การล้างเศษอาหารออกก่อนการล้างจริงๆก็ตามนะครับก็ไม่สมควรซึ่งปกติแล้วนะครับฝั่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมักจะให้ความสำคัญเรื่องของความสะอาดและก็การที่มีภาพปรากฏออกมาแบบนี้นะครับก็อาจจะไปกระทบการท่องเที่ยวประเทศไทยได้เลยทีเดียวครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์